นี่ค่ะ เราก็จะปิ้งย่างกันตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ แฟนก็เตรียมโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็นั่งกินข้างนอกได้ค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ นี่ ก็ตรงโน้นก็จะมีสระน้ำเล็กๆนะคะสำหรับผู้เช่าค่ะ ถ้าเกิดว่ามีผู้เช่ามาเช่านะคะสระนี้เราก็จะไม่ใช้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ผู้เช่ายังไม่เข้ามา พวกเราก็ ใช้ก่อนค่ะ จากนั้นก็จะมีคนทำความสะอาดนะคะ เขาก็จะมาทำความสะอาดทุกๆวันเสาร์ค่ะ พาเดินดูนิดหน่อยนะคะ บริเวณที่ เรามีที่ให้ แขกที่มาพักนะคะ ก็จะมีตามนี้ค่ะ ก็จะมี เก้าอี้นอนนะคะ มีให้2ตัว แล้วก็มีเก้าอี้นั่ง2ตัว ไม่มี3ตัว มีตรงนู้นอยู่ตัวหนึ่งมีเก้าอี้นั่ง3ตัว แล้วก็มีเต็นท์ที่ซื้อมาใหม่ตรงนู้นค่ะ มีให้ด้วยตัวหนึ่งแล้วก็มีร่มนะคะ ในกรณีที่แดดแรงแดดเยอะเราก็จะมีร่มให้ แล้วก็จะมีเต็นท์ผ้าใบให้ด้วยค่ะ ก็คือเต็นท์ผ้าใบตรงนี้นะคะ ก็คือเราสามารถ คือถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินไปนะคะ ก็สามารถเปิดออกได้ค่ะนี่ค่ะ ก็จะมีให้2ตัวนะคะ แล้วก็ช่วงตอนเย็นๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแดดมันแยงนะคะ เราก็จะมีมูลีให้ด้วยค่ะ ใช้ก็ได้นะคะ ไม่ใช้ก็ได้นี่ค่ะ ตรงนี้ลมพัดเย็นสบายดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเปลยวนให้ด้วยค่ะ ก็ให้ด้วยนะคะ คือมีเปลยวนให้ด้วยค่ะ เปลยวนจะอยู่ตรงนู้นก็คือแฟนเก็บขึ้นไปแล้วค่ะ ยังไม่ได้เอาลงค่ะ เก็บขึ้นไปตอนที่มีแขกมาพัก ประมาณน่าจะ2อาทิตย์ที่แล้วค่ะ มีแขกมาพักอยู่ ก็บริเวณรอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีสระน้ำขนาด เล็กไหมมันก็เล็กว่าเล็กมันก็เล็กเนาะสำหรับคนชอบสระใหญ่ ก็ลึกประมาณเกือบ2 เมตรค่ะ เมตร80กว้างอยู่4 เมตร แล้วก็ยาว8 เมตรค่ะ โอเค วันนี้พาเพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ คร่าวๆ เดี๋ยวเอาไว้วันหลัง จะพาดูในห้องนะคะ ว่าห้องมีห้องกี่ห้อง ข้างล่างมีกี่ห้อง ข้างบนมีกี่ห้องนะคะ แล้วก็ที่จอดรถได้กี่คันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับวันนี้แฟนก็ <laughs> เตรียมเครื่องปิ้งย่างแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้เครื่องปิ้งย่างนะคะ มันจะอยู่ข้างในโน้นนะคะ คืออยู่ข้างในตรงโน้น นะคะ แล้วก็แฟนก็ย้ายออกมา เพราะว่าเวลาทำปิ้งย่างนะคะ กลิ่นมันจะเข้าขึ้นไปในห้องชั้นบนก็คือชั้นบนอยู่ตรงโน้นค่ะ ห้องชั้นบนโน้นค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น เครื่องปิ้งย่างแบบเตาแก๊สนะคะ แบบใช้แก๊สค่ะ แต่ก่อนนี้เป็นใช้ถ่านนะคะ ตอนนี้ใช้เป็นแก๊สค่ะ ก็โอเคดีค่ะ สะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยว ตอนนี้ก็ทำหลังคาให้ด้วยนะคะ คือทำหลังคากันแดดกันร้อนเวลาฝนตกอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ทำกันเองนะคะ โอเคเพื่อนๆ <coughs> ตอนนี้ก็พร้อมย่างกันแล้วค่ะเพื่อนๆ เตาก็ร้อนแล้วเนาะ300 องศา อู้อู เดี๋ยวเว้ย เละ เละเละ Non meglio che abbassare un po'. เป็นเตาย่างแบบใช้แก๊สนะคะ
Non hai preso qualcosa per dare,
ฮะ
per mettere su ancora un po' di freddo?
Via, via. Ma fa niente.
Non è necessario, no? Nulla.
Sì che mette. Si può mettere anche dopo, quando cotto.
Mi sembra che non.
ตอนนี้ก็ปิดฝาได้เลยค่ะ
Attenzione perché scuote.
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 200 ไป เดี๋ยวก็ รอประมาณ 30 นาทีค่ะ
Prendi già anche quelli della.
แซมมี่ Ciao. Tu mangi cosa mangi te? เธอกินอิหยังฮะ เธอกินกระดูกหมูแม่นบ่แซมมี่ ฮะ โอ้ยลืมเบิงค่ะ ไก่ไหม้เลยค่ะพี่น้อง มัวแต่คุยกันเพลินค่ะ ลืมดูไก่ลืมดูหมู ไก่ไหม้เลยค่ะ กินไก่ใหม่กันค่ะมื้อนี้ โอ้ สุกแล้วค่ะ พี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่เราเฮ็ดใหม่ โอ้ยเนาะ ผู้นึงเอาขึ้นผู้นึงเอาลง ก็พ่อใหญ่ปิ้งไหม้ไปหน่อยนึงค่ะคุณลุง
Non cotti?
Sì,
Eh?
sì.
Sicuro? Prova a tagliare. Prima il pollo vedere se è cotto.
Darling, è più nero così se non cotto non so cosa devo fare.
Darling, devi lasciare dentro al caldo che dopo cuoce dentro.
Hai fatto troppo forte.
E è troppo forte, non ho controllato bene. Fa vedere.
Ecco.
Sì, no, è cotto bene. Cotto bene, cotto.
มัวแต่คุยกันเพลินค่ะเพื่อนๆ ย่างกระดูกหมูไว้ลืมดู อ่ะเสร็จแล้วค่ะพร้อมละมื้อเที่ยงของเรากว่าจะได้กินนะคะ ก็
Non so il resto, gli altri cosa hanno mangiato, magari era buono, forse era il mio.
ใหม่ หมดเลยค่ะพี่น้อง แต่ Ma perché hai mangiato suo?
No, è perché <laughs> dice che vuole solo uno.
Ah, dopo non ha abbastanza per lei.
No, reicht nicht mehr, wenn mehr noch.
No! <laughs>
Mangia!
C'è un'altra bottiglia, eh.
มี สลัดถั่ว
No, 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 no.
ต้มนะคะ
Per me no.
แล้วก็สลัดบ
Dai.
ลีทูธ
C'è acqua sotto, c'è
แล้วก็ตอร์ติญ่าค่ะ
abbastanza. Non c'è più. C'è dentro, no?
Vado a prendere. ค่ะเพื่อนๆสุกแล้วค่ะ ได้กินสักทีนะคะกันนะคะ <laughs> ลืมดูนะคะมัวแต่คุยกันก็กระดูกหมูไหม้หมดค่ะ แต่ก็อร่อยนะ
Buono anche questo.
Buono.
เพื่อนบอกว่าอร่อยค่ะ
Oh, facciamo un ristorante. Qui non c'è il ristorante, mettiamo un ristorante.
Ma